That is the state of it at the break. 1 0. Our... Some first half thoughts. At least Peter, not conceding another goal, has kept them in this game and they can up their response in this second half. Everyone, Manchester United head for the room. In 1 0 lead. the A solitary goal. That has been the crucial difference. By An. Smolm Monde and a Bobby is h having a go. Oh, the b อ l l s come loose here and ท i ่นี่และมันจะเป็นคลาสสิกมากแต่หลบแต่หนีเอาหายหายหรอกดาโลเราประคบปคองอยู่ประคบนะโอ้โหนโด ว่ากดดันแนวรับของอะไรไม่รู้ได้สูงวิ่งโรนโดคนเดียวที่ดึงได้ถึงสองตัว now. แจ็คกี้โยลูกนี้อู้หู <c oughs> <c oughs> ฮือโรนโดฮือได้แล้วครับโรนโดไม่ซูไม่ซาและดีใจจัดตามเก็บมานานครับสองสามแมตช์ยิงไม่ได้เลยโอ้โหลย่งนี้เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากๆเลยครับแม่ลูกเข้าฮอตสวยงามครับลูกนี้ จะโดไบย,ยกไปท่างสั้นโอ้แล้วถีบใส่เลยลูกนี้คิดถึงพี่ซลาตันลูกแบบนี้นี่ถีบใส่เลยจิกด้วยปลายเท้าท่าแผดใหม่มาคงต้องผลกระเสียนตัวเองครับโรนันโด,โด,นโดต้องะมารไม่ได้ครับ2-0ก็ยังมี4-3 งงเล่นอะ spot on. บอดก็งงผมก็งงครับไบอันเดมโบโมวิ่งงงอีกทีนี้บอดโดนไปสอนสูงนิดบอกบอดงงเลยอ่าวดาลัวฟาว โดนไปสองศูนย์นี่งงจริงบอดนี่เออเลอร์เลยทีนี้เล่นไม่เป็นระบบแล้วเฮบดาลัวครับลองดาลัวโซโล่คิวนีโอ้โหโดนมึงนี้ดักเสียบโดนดักเสียบพวกนี้ แอ็แท็กไปไม่เป็นไรนอกก่อไม่เป็นไรอาจารย์เตือนที่เฉยนี่ก็ตั้งใจเล่นบอลน,นะครับแต่ตังหวาไม่ได้ซอนคงมีนมาแล้วครับ มีคนดักอยู่คนหนึ่งแต่ก็ไม่รอดเสียไปแล้วหนึ่งตำแหน่งเอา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 หลอกงงพินหลอกงงพินแข็งกว่ารอกว่าเอาฟาวจานไม่ฟาวอีกไม่ฟาวขอญาติใส่นะยิงแบบคลาสสิกครับมุด ไม่เข้าโอ้ยฟาวจานโอ้โหสัตว์ดูดีฟาวตลอดมึงไม่เห็นฟาวหาเลยวะเน่ดึงหนีเฉยงงตัวเองวะ อ่านโดนปิดออกครับเอาเทพพาเมอร์เข้าแทนโมาลงนี้โอ้โหตีไข่แตกจึงได้ครับแม่บานไกเวลาน้อยเสียครับจังหวะนี้วกมาแล้วตะกัดไม่ดีนอกจูดไปถล่มโดนเก็บตกเลย มีผลครับในก็ชนะอยู่แล้วแมนยูแข็งกว่ารอฟกาปั่นกองูกนี้โอ้หยิงลูกนี้โอ้โหใครวะเทพาเมอร์นี่ว้าว จากความแข็งแก่งของน้องจูดับแล้วโรนโดยพยายามปั่นโค้งนี้ปัดไม่หนีวิถียิงของเทพพาเมอร์แอโรนโดปั่นแค่ไปหน่อยเป็นซูเปอร์ซับครับ Manchester United take a two goal lead and are looking good for the win. Oh, so it's up to them now how they think about it from here because for me it's crying out for them to force the issue. Oh, red, nice interception. And here's the chance to counter. This is promising. Oh, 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 oh. And the shot! Could move up a gear here. Son Chung Mến Con biệt There's some great running on show here, but ultimately there was no way through. a foul. Oh, yes, you're a foul, I Oh, that's such a good run. More of that, please. Oh, yeah, bang, eh, wa. Oh, ping, not you, hop, look, ni. <What> s <S มิกกี้หร er, ือเปล่าโอ้ย oh, oh, ิงไม่อยู่จริงลูกนี้ struggle, มิกกี้โดนกระแทกเซตีตื่นมาได้ครับไม่คิวลีพาร์ตหว่านไปได้เว้ยแ้ยมันเหมือนกัน Showing good feet. Goes searching with that cross. I thought it <coughs> was going to happen then. How <coughs> many more chances can <coughs> <see how coughs> they realistically <coughs> expect now? And they're quick to get it back. And the counter is on for Pato. Manchester United, close now to seeing this one through <coughs> to the end here. That is an oh, defensive intervention from the front game. man. Four added minutes on the ball. Diogo Dallo takes control of enemies on the move. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. That's positional goals, the utilization of space. Without hesitation, mm -hmm. and he skips past his man. Big header! Oh, what a laugh! that? Manchester United can finally smile now. They have held on in a difficult watch for both sets of fans. A truly emotional roller coaster that. Cristiano Ronaldo claiming the man of the match award, and there is very